เป็นแบบคู่นะครับ แบบคู่ก็คือจะมีเดือยด้วยนะครับ ก็รับซื้อหลายบาทอยู่นะครับ
สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะไปนัดรับของนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆ กันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของทางช่องด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าใน EP ของเรานะครับ จะมาอธิบายเกี่ยวกับเหรียญชวาตระกูลยาซีน หรือว่าเบี้ยวามีทั้งหมดกี่เนื้อ เหรียญชวาตระกูลยาซีน หรือว่าเหรียญเบี้ยวานะครับ โดยทั่วๆ ไปจะมีอยู่ทั้งหมด 4-5 เนื้อนะครับ เนื้อที่หนึ่งก็จะเป็นเนื้อดีบุกนะครับ หรือว่าเนื้อตะกั่วดำนะครับ หน้าตาก็จะออกดำๆ แบบนี้นะครับ เนื้อที่สองก็จะเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ เนื้อนิกเกิลหรือว่าเหรียญเนื้อโลหะผสมนั่นเองนะครับ จะออกขาวๆ อย่างนี้ อย่าไปสลับกับเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวจะมีบอกให้นะครับ เนื้อที่สามก็จะเป็นเนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าออกเหลืองๆ นะฮะ ทองเหลืองก็จะออกเหลืองๆ นะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เราเจอทั่วๆ ไปนะครับ จะเจอเยอะที่สุดนะครับ ของผมก็มีเกือบ 100 เหรียญนะครับ จะหาง่ายอยู่นะครับ เนื้อที่สี่ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินก็จะออกขาวๆ ถ้ามันเก็บไว้นานๆ เก็บไว้ดี ก็จะออกเหลืองๆ ดำๆ อย่างนี้นะฮะ ก็ปล่อยไว้แบบนี้ดีแล้วนะครับ เพราะว่ามันเสน่ห์ดีฮะ พยายามอย่าขัดอย่าล้าง เดี๋ยวราคาตกนะครับ เนื้อที่สี่ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ อย่าไปสลับกับพวกเนื้อนิกเกิลนะครับ เนี่ย เหรียญขวานิกเกิล เหรียญซ้ายเป็นเนื้อเงินนะครับ สองเหรียญนี้ราคาต่างกันลิบลิ่วเลยนะครับ ส่วนวิธีการดูอะไรยังไง เดี๋ยวมีบอกใน EP อื่นนะครับ เนื้อที่ 5 ก็จะเป็นเนื้อชินนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปขึ้นมานะครับ เนื้อชิน เนื้อชินหายากหน่อยนะครับ
วันนี้นัดรับเบี้ยวาแบบคู่แถวสนามโรงพิธีช้างเผือกนะครับ ซึ่งรุ่นที่นัดรับวันนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่หายากมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ปกติเนี่ยเบี้ยวาเราจะเจอเฉพาะทองเหลืองกับเนื้อดีบุกนะครับ เนื้อเงินเนี่ยถือว่าหายากมากๆเลยนะครับ ขนาดแบบว่าตัวเมียแบบมีรูอย่างเดียวก็หายากแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบคู่นะครับ แบบคู่ก็คือจะมีเดือยด้วยนะครับ ก็รับซื้อหลายหลายหลายบาทอยู่นะครับ ถ้าใครมีก็สามารถทักมาได้นะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญเบี้ยวานะครับ เบี้ยวาก็คือจะเป็นคู่ด้วยนะครับ รุ่นเบี้ยวาแบบนี้ปกติรับซื้ออยู่คู่ละ 2,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองหรือว่าเป็นเนื้อดีบุกนะครับ แต่ว่าอันนี้นี่เป็นรุ่นเนื้อเงินนะครับ ก็จะหายากกว่านะครับ ก็รับซื้อก็แพงกว่ารุ่นเนื้อทองเหลืองอีกนะครับ ปกติก็เนื้อเงินก็หายากอยู่แล้วนะครับ แค่เฉพาะตัวเมียอย่างเดียวก็หายากแล้วนะฮะสำหรับเนื้อเงินนะครับ แต่นี่มันเป็นคู่ครับ ผมยินดีรับซื้ออยู่ก็หลายพันอยู่นะครับ ก็รับซื้อแพงนะครับสำหรับเนื้อเงินนะครับ ปกตินี่ถ้าเราจะเจอส่วนใหญ่จะเจอเนื้อทองเหลืองซะเยอะนะครับสำหรับเบี้ยวานะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินครับหายากมากๆนะครับ ผมเพิ่งได้คู่แรกนะครับโอเค ถ้าใครมีก็สามารถทักมาขายได้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นนี่ราคาไม่ได้แพงนะครับ ยกเว้นว่าเบี้ยวาเนี่ยสำหรับผมนะฮะซื้อง่ายขายง่ายนะครับ จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะขายร้านผมเนี่ยเวลาส่งรูปประเมินราคาฟรีครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ บางเพจเนี่ยหลอกให้เราโอนค่าใบประกันหรือว่าค่าใบเซอร์ใบรับรองอะไรของเขาเนี่ยระมัดระวังกันด้วยนะครับ อย่าไปโลภมากนะครับ เห็นเขาตีราคาแสนๆแล้วก็เขาหลอกให้เราโอน เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผม หรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญหิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ผมมีแยกเป็น EP EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญนกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนามของประเทศฝรั่งเศส หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญอินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนักครับ ประมาณ 300 ถึง 500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญเอ็ดเวิร์ดนะครับ เอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี 2 รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก 27 กรัม จะผลิตแค่ 2 ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็กจะมี 3 ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ 200 กว่าปี แต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอส อันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆ เช่นคาร์ลอส 3 คาร์ลอส 4 พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆ อย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ ประมาณ 100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับเหรียญต่างประเทศนะฮะ ต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัยรัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ สตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญ 20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ 20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่ 3 ราคาก็คือ 50 และ 20 50 และ 20 ที่มีราคาก็คือเฉพาะ 20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญร7นะครับ ก็คือช้างใหญ่นะฮะ คือรุ่นนี้เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่ 2 ราคาก็คือ 25 และ 50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่ 6 นะครับ จะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของ ร.5 นะครับ ร.5 เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มี ร.ศ. และมี ร.ศ. มี ร.ศ. เราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่ 120 จนถึง 126 ต่อไปมาดูช้างในพานของ ร.5 นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของ ร.4 ร.4 จะคล้ายๆกับ ร.5 เลยนะครับ จะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับ พดด้วง จบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญ 20 บาท 3 รอบของ ร.9 นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาท พสล. ต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาท วาระ 100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ย ให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่ 150 บาทขึ้นไปนะครับ
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ